สวัสดีค่ะพี่ๆ ทุกคน วันนี้มาพบกับข้าวตอกและพี่สาคูเช่นเดิมนะพี่ๆ วันนี้ป๊าพาเด็กๆ ไปเที่ยวนะ แต่ก่อนจะไปเราต้องขับรถไปรับพี่น้ำโมที่บ้านก่อนนะพี่ๆ วันนี้ข้าวตอกไม่ได้ไปในรถประจำตำแหน่งนะ ป๊าพาไปรถยนต์นะพี่ๆ ก่อนจะขึ้นรถยนต์ได้ก็โอ้ยตื่นเต้นว่าเถาะไป ขึ้นรถได้ก็ตื่นเต้นคือเก่านะพี่ๆ เห็นนิ่งๆ อย่างนี้คือภาพลวงตานะพี่ๆ จริงๆ ไม่ได้นิ่งเลยนะ เพราะว่าข้าวตอกยังตื่นเต้นตลอดเวลานะพี่ๆ เป็นอีหยังที่แบบตื่นเต้นอยู่ เดี๋ยวก็ผุด เดี๋ยวก็โผล่ เดี๋ยวก็ฮ้อง เดี๋ยวก็โวยวาย เดี๋ยวก็จ่มอยู่แบบนี้นะพี่ๆ ไม่นิ่งเหมือนพี่สาคูนะ สาคูขึ้นรถได้คือสาคูจะนิ่งมากๆ เลยนะพี่ๆ ที่เห็นเนี่ยคือเดี๋ยวเราไปรับพี่น้ำโมก่อนนะ เพราะพี่น้ำโมอ่ะอยู่อีกบ้านหลังนึงนะ ไม่ได้อยู่กับข้าวตอกนะพี่ๆ เราก็เดินทางไปรับพี่น้ำโมในหมู่บ้านนึงนะ ส่วนข้าวตอกนะ ผุน ผุดๆ โผล่ๆ สุดท้ายมามีต้องเปิดหน้าต่างให้ข้าวตอกอะเอาหน้าโผล่ออกไปโต้ลมแบบนี้นะพี่ๆ เหมือนข้าวตอกอึดอัดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ แล้วถามว่าป๊าป๊าเปิดแอร์แรงไหม เปิดแอร์เต็มที่เลยนะพี่ๆ ขึ้นรถกับข้าวตอกไปเนี่ยต้องเตรียมผ้าห่มนำเด้อ เพราะว่าหนาวมากๆ เพราะว่าเราอะเปิดแอร์ให้ข้าวตอกอะเย็นเจี๊ยบเลยนะพี่ๆ เป็นอะไรที่แบบว่าเย็นสุดๆ ว่าเถาะไป ขับรถไปจนมือแข็งนะพี่ๆ เพราะป๊าเปิดแอร์ให้ข้าวตอกอะแรงมากๆ หลังจากที่เรารับพี่น้ำโมมาแล้วนะพี่ๆ ก็เดินทางกันต่อไปจุดหมายที่เราจะไปเลยนะพี่ๆ แต่ว่าข้าวตอกนิ่งไหม นิ่งได้ไม่เกิน 5 นาที เดี๋ยวก็โวยวายอีก เดี๋ยวก็จ่มอีกนะ เดี๋ยวก็จอดรถให้ได้ลงอึลงฉี่อะไรประมาณนี้นะพี่ๆ ส่วนพี่สาคูพี่ๆ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ นางนิ่งมากๆ เลยนะ ไม่เหมือนข้าวตอกนะ ส่วนข้าวตอกก็ตื่นเต้นตลอดเวลานะ ฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามข้าวตอกด้วยนะ ว่าข้าวตอกจะพาไปเที่ยวที่ไหนในคลิปต่อไป บ๊ายบาย